บ้านเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วเราตามหา ของพระราชทาน ก็เลยไปค้นตู้หยิบหีบหมากเงินออกมาถ่ายส่งให้ผู้เชี่ยวชาญดูผู้เชี่ยวชาญเห็นก็ตกใจเลยบอกว่า สำคัญมากคนทั้งประเทศต้องมาดูของคุณแก้วนะเขาพูดอย่างนั้นเลย เพราะเราตอนแรกเราถามว่าคุณพ่อเล่นของเก่านะคุณพ่อไปซื้อมาหรือเปล่าเคยเห็นไหมอาจารย์บอกไม่เคยเห็นของอย่างนี้ไม่มีในตลาดมันไม่มีขาย มันคือหีบหมากจุลจอมเกล้าซึ่งเก่าแก่กว่าเครื่องราชจุลจอมเกล้าที่พระราชทานกันในปัจจุบัน คือรัชกาลที่ห้านะคะ ท่านจะพระราชทานหีบหมากนี่เป็นเครื่องยศของพระภรรยาเจ้าพระภรรยาต่างๆแม้กระทั่งเจ้าจอมหรือว่าขุนนาง คือมีระดับลดหลั่นกันมาตั้งแต่หีบหมากทองฝังเพชรอะไรต่ออะไรหีบหมากลงยามาจนกระทั่งหีบหมากเงิน และหีบหมากเงินของเราเนี่ยเป็นหีบหมากเงินจุลจอมเกล้านะคะที่พระราชทานให้ย่าทวดสุน ท่านคงต้องโปรดเพราะอย่างที่คราวที่แล้วคุณหนึ่งก็ยังบอกว่าของเออนายช้างกับนางพระก็เป็นหีบหมากเงินมีตราจปร เป็นเงินหมดมันไม่เหมือนกับที่ที่ย่าทวดสุนได้ได้ได้มานะคะย่าทวดเนี่ยเป็นหญิงเก่ง และผมก็ไม่รู้พูดไทยเก่งหรือยังก็อาจจะต้องถามย่าทวดสุนหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะเพราะย่าเป็นคนย่าทวดเป็นคนจัดการทุกอย่าง ก็พบหีบหมากเงินก่อนเป็นที่แรก ก็ดีใจก็ไปตามหาไม้เท้าก็ไปบ้านคุณพ่อเพราะจำได้ว่าใต้เตียงคุณย่าเนี่ยมีไม้เท้าหลายอันก็ไปเจอไม้เท้าคือไม้เท้าสองอันที่อยู่ในตู้นี้นะคะกับพระขันพระขันเนี่ยเป็นสิ่งที่ลงคาถาอาคมเอาไว้ปกป้องบ้าน ไม้เท้าอันสีดำเป็นดาบชักออกมาเป็นดาบอีกอันนึงเป็นหัวงาแล้วก็เป็นเป็นเป็นไม้เท้าผู้เชี่ยวชาญบอกไม่ใช่ของพระราชทานแต่ คุณแก้วไปตั้งตู้สัตราวุธเถอะให้มาตั้งตู้สัตราวุธก็นึกขึ้นได้คุณพ่อเนี่ยเป็นทหารคุณพ่อลูกหนังค่ะพลเอกสอนชัยดารายนคุณพ่อเป็นทหารก็ไปเปิดตู้ปืนคุณพ่อเลยคุณพ่อมีปืนเยอะก็ไปเจอไม้เท้าอีกสองอัน ซึ่งผู้เชี่ยวชาญบอกว่าคือไม้เท้าพระราชทาน วันที่เปิดงานร้อยยี่สิบปีเนี่ยแก้วใส่ได้อันเดียวคืออันล่าง ไม้เท้าซึ่งเป็นไม้สีดำแล้วก็มีงากลึงขั้น มีงากลึงขั้น และมีร่องรอยการใช้งาน คุณปู่คุณปู่ยังไม่ได้ใช้ไม้เท้าคุณตาก็ไม่ได้ใช้ไม้เท้า ก็น่าจะเป็นของผม แล้วก็ใช้งานซะจน มันมันร้าว ตอนนี้เราก็เลยไม่ได้เอาออกไปทั้งหมดเพราะมันมีรอยแตกงานมันมีรอยแตก ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าและเรายังพบกล่องกล่องมาเอ่อกล่องกล่องไม้บนกล่องไม้ใบนั้นจะมีตราเงินเขียนว่าจปรผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่า ตราจปรบนนั้นน่ะน่าจะเป็นตรากลมๆอีกอันหนึ่งซึ่งหลุดไปจากหัวไม้เท้าหัวไม้เท้าอันสีดำเดี๋ยวไปดูนะคะมันจะมีรอยเหมือนกับมีหัวอะไรหลุดไปเขาบอกว่าน่าจะเป็นอันเดียวกันน่าจะพระราชทานมาเวลาเดียวกันแล้วก็หัวจปรหลุดไป ในบันทึกของกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยท่านบอกว่าเพื่อ ต้นสามารถจะเข้าเฝ้าได้ตลอดเวลา ท่านสั่งทหารไว้ว่าถ้าเพื่อนต้นถือไม้เท้ามา ภรรยาถือหีบหมากเงินมาให้เข้าเฝ้าได้ทุกเมื่อ ท่านท่านตามที่กรมพระยาดำรงท่านท่านระบุไว้นะคะ ท่านไม่ได้พระราชทานไม้เท้าในการเสด็จประพาสต้นไม่ได้พระราชทานอะไรอาจจะมีเสมามีเหรียญก็ให้บ้างแต่ที่บ้านไม่ได้เพราะว่า อันนี้คราวที่แล้วไม่ได้เล่าตอนที่ท่านเสด็จขึ้นมาก็ ผู้ผู้ใหญ่ก็เล่ามาอีกบอกว่าท่านตกกระเป๋าท่านไปลูบศีรษะพี่ชายของคุณตา แต่หลังจากนั้นก็ไม่สบายแล้วก็เสียชีวิตไป ก็ไปลูบศีรษะแล้วก็บอกหน้าตาดีนะแล้วก็ทำท่าตกกระเป๋าเพราะว่าอย่างที่ท่านเสด็จบ้านยมราชโชก็มีเหรียญจะมีเหรียญให้ค่ะแต่ตอนนั้นตกกระเป๋าแล้วก็บอกว่าเออเหมือนท่านจะหาอะไรแล้วแต่ก็ก็ไม่ได้ให้ สงสัยน่าจะหมด ตอนที่ของสต็อก แต่แล้วเนี่ย ท่านพระราชทานหลังจากนั้นคุณทวดมีของพระราชทานอยู่ณปัจจุบันในหกชิ้นแต่ละอันมาจากแต่ละเวลานะคะเพราะเข้าใจว่าไปเข้าเข้าหลายหน เพราะว่าอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ในนั้นเหมือนกันคือคือขวดยานัดขวดยานัดเงิน กล่องจุลจอมเกล้าที่ว่าชิ้นแรกเนี่ยก็เป็นเงินแล้วก็ไม่ใช่ฝีมือช่างไทยตัวกล่องเนี่ยเป็นฝีมือช่างเซี่ยงไฮ้และตราที่ติดอยู่บนกล่องเนี่ยอาจารย์เผ่าทองบอกว่ามันคือฟาเบเช่นะคะฝีมือของราชสำช่าง จิวเวลรี่ของราชสำนักรัสเซียฟาเบเช่ซึ่งเป็นกระเบื้องและมีว่าพระบรมสารีริสลักษณ์ไว้นะคะ ได้ไปพิพิธภัณฑ์กองกษาปณ์เมื่อไม่นานนี้ผู้อำนวยการกองกษาปณ์ก็ก็ได้คุยกันแล้วก็ได้ได้ประวัติมาว่าหีบหมากพวกนี้ค่ะ เป็นรุ่นก่อนที่ท่านพระราชทานพอท่านยกเลิกทำเนี่ยท่านถึงเริ่มทำเหรียญตราแล้วก็สายสะพาย เพราะนั้น ของนี้ก็คือเก่ากว่าที่จะเริ่มมีเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชุดจุลจอมเกล้าพระหญิงจุลจอมเกล้าต่อมา ส่วนขวดยานัดเนี่ยก็เป็นฝีมือที่ทำจากต่างประเทศเหมือนกันตัวเหรียญตัวเหรียญรัชกาลที่ห้าและตัวข้างหลัง แต่เรามองไม่เห็นข้างหลังข้างหลังคือช้างสามเศียร ก็แล้วก็ข้างหน้ามีเขียนว่าเอปาเปคือชื่อของ artist ซึ่งซึ่งทำทำขวดนี้ขึ้นมานะคะ ก็รู้สึกจะทำในฝรั่งเศสคิดคิดว่าและเป็นขวดที่ท่านแจกหลังให้กับคนที่พิมพ์ไทยหลังจากกลับจากประพาสยุโรป ท่าน อพอตอนหลังเนี่ยนะคะ ไม้เท้าอันที่สองซึ่งเราเอาไว้ข้างบนเนี่ย ที่เอาไม้เท้าอันที่สองเข้าไปไว้ในตู้ด้วย เพราะว่า น้องสาวได้ไป search มาว่า ท่านพระราชทานไม้เท้าให้กับข้าราชบริพารที่รับเสด็จที่จังหวัดตราด สิบกว่าครั้งเพราะท่านเสด็จสิบกว่าปีช่วงที่เราเสียดินแดนเนี่ยท่านไปจังหวัดตราดบ่อยมาก ไปก็ลำบากท่านก็ไปลำบากมากแล้วก็ท่านพระราชทานไม้เท้าให้ เขาพอเห็นรูปก็บอกเอ๊ะเหมือนไม้เท้าเราเลยแต่ไม้ของเขามันเกลี้ยงๆไม้ของเรามันเป็นเกลียว ก็สงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมมันไม่เหมือนก็เลยไป search ดูว่าไม้ในเมืองไทยมีกี่ชนิดไม้สิบแปดชนิดของเมืองไทยไม่มีเกลียวเลย จะเป็นไม้ลักษณะเป็นโค้งเป็นเถาวัลย์เป็นอะไรไม่มีเกลียวคราวนี้ก็เลยลอง search ออกนอกประเทศไทยแล้ว ก็ไปเจอว่าใน auction ที่อังกฤษมีไม้เท้าเหมือนกันเลยขายอยู่ ตัวสามีเคยเป็นเอกอัครราชทูตที่เคนยาด้วยตอนอยู่เคนยาเนี่ยเราไปเที่ยวซาฟารีเราเห็นตัว oryx กวาง oryx กวาง แล้วก็มีเกลียวก็นึกอยู่ว่ามันเหมือนเขาตัว oryx แล้วก็ถึงบางอ้อเลยพอไปเจอใน auction ที่อังกฤษซึ่งเขาประมูลกันอยู่มันคือเขา oryx กับเขี้ยวหมูป่า เพราะฉะนั้นก็ตรงเลยว่า ท่านเสด็จประเทศยุโรปยุโรปเป็นเจ้าอาณานิคมในแอฟริกา ท่านก็เลยเอาของแปลกมาฝากเพื่อนต้นมาฝากคนในเมืองไทยนะคะก็เลยเป็นของพระราชทานพูดจะบอกว่าใส่ไปด้วยเลยเพราะมันเป็นของพระราชทานแน่นอนกงเป็นจีนกงไปเอาของยุโรปมาจากไหน นะคะก็เลยเอาใส่ไว้เอาเอาเอาใส่ไว้ด้วยกัน เดี๋ยวพอตอนเสร็จแล้วค่ะจะขอเชิญ ไปชมนะคะขอพูดถึงเรื่อง